ครับก็อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่นะครับวัน ศุกร์ที่3ตุลาคม2568นะครับวันนี้อาจารย์นชมาช่วงตี 5:40 เนาะฝนตกกระหน่ำตั้งแต่เช้าเลยนะเรียกว่าได้ชุ่มชื้นตั้งแต่เช้าเลยนะวันนี้ก็เริ่มต้นชีวิตดีๆเนาะเริ่มต้นชีวิตดีๆด้วยการมาเริ่มติวออนไลน์ผ่านยังหน้าเพจอาจารย์โนตติวเตอร์สำหรับสายการศึกษานะครับสอบอำนวยการบริหารท้องถิ่นอาจารย์โนตจัดติวในวันที่ 11-13 นี้นะ 11-13 ตุลาคม 2568ท่านที่จะขึ้นหัวหน้าฝ่ายจะขึ้นผอ.กองการศึกษา รองผู้อำนวยการสถานศึกษาและก็ผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับข้อสอบเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ชุดนะ11 12เนี่ยจะเป็นการติวเข้มในส่วนของรองผู้อำนวยการสถานศึกษาและก็หัวหน้าฝ่ายในขณะเดียวกันตั้งแต่วันที่11ถึง13เลยเนี่ยจะเป็นการติวในตำแหน่งผอ.กองการศึกษาและผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับซึ่งหลายคนเข้าใจว่ากฎหมายไม่ต้องอ่านจริงๆต้องอ่านเลยนะพวกเราฮะมันเป็นฐานของสมรรถนะนะครับเพราะฉะนั้นการที่เขาไม่ได้บอกว่าจะต้องออกกฎหมาย14ฉบับเนี่ยเราไปใช้คำว่าสมรรถนะแทนนั้นว่าเนื้อหามันกว้างขึ้นนะหมายความว่าเนื้อหามันกว้างขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเนื้อหามันกว้างขึ้นแล้วเนี่ยพวกเราก็ควรจะต้องเริ่มสปีดตัวเองใครที่มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะขึ้นเป็นผอ.สถานศึกษาใครที่ใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นผอ.กองการศึกษาเนี่ยวันนี้พวกเราจะนิ่งนอนใจไม่ได้ นะวันเวลาเนี่ยมันไม่เคยคอยท่านะพวกเราฮะเราจะต้องเริ่มต้นในทุกวันนะเริ่มต้นในทุกวันอาจารย์ต้องเน้นย้ำเพราะไม่เช่นนั้นแล้ว ถึงเวลาสอบ พวกเราอ่านหนังสือไม่ทัน มันเฟลฮะมันเฟลนะครับเพราะฉะนั้นก็อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ เริ่มต้นดีๆกับความรู้ที่อาจารย์โน้ตจะเสิร์ฟให้นะครับเพราะนั้นใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนพวกเราสามารถลงทะเบียนได้นะรายละเอียดอยู่หน้าเพจแล้วนะครับหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะ11 12 13เนี่ยนะติวจบแล้วจบไหมไม่จบฮะอาจารย์โน้ตจะมี VIP ให้ยาวไปจนถึงวันสอบเลยนะในประเด็นข้อสอบเพื่อเป็นการฝึกนะเพื่อเป็นการฝึกนะครับก็สวัสดีสมาชิกที่ทักทายกันเข้ามาผ่านยางหน้าเพจอาจารย์โน้ตติวเตอร์นะตอนนี้ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคุณเมธินีคุณแตงโมคุณอุมาพรคุณชลดา นะคุณธีรเดชนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านที่เข้ามาแล้วปักหมุดเพจอาจารย์โนตติวเตอร์ได้เลยทีนี้ถ้าใครไม่มาฟังเนี่ยตอนนี้ Facebook เนี่ยเขาจะมีเงื่อนไขว่าพอระยะเวลาหนึ่งเนี่ยเขาจะลบคลิปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นคลิปมันจะไม่คงทนละมันจะไม่ได้อยู่ยั้งจนถึงปีหน้าปีต่อไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีกรอบระยะเวลาจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราต้องเข้ามาฟังเวลาอาจารย์โนตมาเฉลยมาอธิบายเนี่ยอยากจะให้เข้ามาฟังเพราะประเด็นเหล่านี้เนี่ยรับรองฮะมันเป็นเทคนิคที่หลายคนเนี่ยนะไม่ได้ทำไม่ได้รู้ไม่ได้สนใจด้วยซ้ำไปนะครับเอาละเรามาดูข้อสอบในข้อที่50กัน คุณเป็นผู้บริหารต้องจัดทำแผนปฏิบัติการรายปีตามแผนแม่บทด้านการศึกษาแต่พบว่างบประมาณจำกัดและทรัพยากรไม่เพียงพอคุณจะทำอย่างไรเพื่อให้แผนยังสามารถบรรลุผลกอไก่ปรับกิจกรรมให้เหมาะสมกับงบประมาณและทรัพยากรที่มีขอไข่ดำเนินกิจกรรมทั้งหมดโดยไม่ปรับลดคอควายเลื่อนการดำเนินงานไปปีหน้าหรืององูยกเลิกแผนทั้งหมด เราก็ต้องไปดูว่าสิ่งที่โจทย์เขาต้องการทราบเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ถูกไหมฮะเราก็ต้องไปดูว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบในข้อนี้มันอยู่ตรงไหน นะใครที่ทราบคำตอบเนี่ยพวกเราส่งคำตอบเข้ามาได้นะครับส่งคำตอบมาได้นะว่าสมรรถนะในข้อนี้เขาต้องการวัดผู้บริหารในเรื่องอะไร ใช่ไหมฮะ ทีนี้พวกเราก็ต้องไปดูว่าสิ่งที่มันปรากฏอยู่ในคำถามอาจารย์โนพยายามจะเน้นย้ำมาตลอดเลยว่ามันก็จะต้องไปดูว่าคำถามเขาถามอะไรใช่ไหมฮะก็ต้องไปดูว่าคำถามเขาถามอะไร เขาให้เงื่อนไขที่นำบทมาเลยว่าคุณเป็นผู้บริหาร ต้องทำแผนปฏิบัติการรายปีตามแผนแม่บทด้านการศึกษาแต่พวกเราเห็นคำว่าแต่ไหมฮะอาจารย์โนพยายามจะจับทริคเล็กๆเหล่านี้ นะฮะเห็นคำว่าแต่เมื่อไหร่มันจะเริ่มเป็นคำถาม นะฮะมันจะเริ่มเป็นคำถามแล้วพวกเราจะเอ๊ะทำไมต้องแต่พบว่างบประมาณจำกัดและไม่เพียงพอ มันมีข้อจำกัดอะครับงบประมาณและทรัพยากรไม่เพียงพอเราจะทำยังไงอะให้แผนบรรลุผล ให้แผนบรรลุผลเพราะนั้นคำว่าให้แผนบรรลุผลเนี่ยมันคงยังต้องทำไหมฮะมันคงยังต้องทำถูกไหม แต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้แผนมันบรรลุผล นะแล้วเราไม่ทำอย่างข้ององูเนี่ยยกเลิกไปเลยเนี่ยได้ไหม ยกเลิกไปเลยไม่เอาไม่ทำแล้ว ได้ไหมฮะไม่ได้ ไม่ได้ นะฮะ เราจะไม่ทำไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นสมรรถนะในข้อนี้เนี่ยเขาต้องการวัดสมรรถนะของผู้บริหารอย่างเราก็คือในเรื่องของการบริหารจัดการทรัพยากรและความเสี่ยงเห็นไหมคำว่าความเสี่ยง นะพวกเราก็ยังคงจะต้องอ่าน นะฮะคงจะต้องอ่านในเรื่องของการจัดการความเสี่ยง ว่าจะทำยังไงเพราะฉะนั้นมันมีอยู่3ตัวเลือกแล้วตอนนี้กขค จะตอบข้อไหน งบจำกัดจะทำยังไงอ่ะให้แผนมันบรรลุครับ ต้องทำยังไงให้แผนมันบรรลุครับคำตอบในข้อ 50ตอบข้อไหน คำตอบในข้อ50ตอบข้อไหนครับให้แผนมันบรรลุ ตอบข้อไหน ก็ต้องปรับกิจกรรมให้มันเหมาะสมใช่ไหมต้องปรับให้มันเหมาะสมกับงบประมาณและทรัพยากรที่มีไง ใช่ไหมฮะเพราะนั้นคำตอบในข้อ50เนี่ยคำตอบก็คือข้อกอไก่ นะก็แค่ปรับนะปรับให้มันเหมาะสมแค่นั้นเองนะปรับให้มันเหมาะสมนะไม่ใช่ไปยกเลิกทั้งหมดเพราะโจทย์เขาบอกว่ายังให้แผนมันบรรลุผลนะเนาะใช่ไหมฮะ ต่อมาในข้อที่51ครับ แผนปฏิบัติการด้านการศึกษาได้ดำเนินการครบปีแล้ว ท่านต้องรายงานผลต่อคณะผู้บริหาร และปรับปรุงแผนต่อไปสิ่งใดเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุด กอไก่ รายงานผลตามตัวชี้วัดและวิเคราะห์ความสำเร็จและปัญหา ขอไข่ส่งรายงานโดยไม่วิเคราะห์ คอควายจัดกิจกรรมเพิ่มเติมโดยไม่ดูผลลัพธ์ งองูรอให้ปีถัดไปดำเนินการ ใครทราบคำตอบข้อที่51พวกเราส่งคำตอบเข้ามา อาจารย์โน้ตอยากจะรู้ว่าพวกเราวิเคราะห์ถูกไหม นะย้ำตลอดเลยนะต่อให้พวกเราจะนอนอยู่บนที่นอนนะขณะนี้นะฟังเสียงฟ้าเสียงฝนฟังเสียงอาจารย์โน้ตอยู่บนที่นอนก็สามารถพิมพ์ได้นี่นะพิมพ์คำตอบเข้ามาเนี่ยนะขณะที่พวกเรากำลังดูไลฟ์สดเนี่ย นะครับจริงๆแล้ว 5:53 แล้วนะเข้าใจว่าพวกเราเนี่ยน่าจะต้องลุกขึ้นมาเตรียมตัวใส่บาตรแล้วไหมฮะรุ่นวัยอย่างเราเนี่ยนะมันไม่ใช่เป็นวัยที่พวกเราจะต้องไปนอนทอดหุยอยู่บนที่นอนนะเนาะนะฮะควรต้องตื่นตั้งแต่ 3:00 นั่นแหละ นะฮะยิ่งเฉพาะตอนนี้เรามีความหวังในการสอบรอบนี้ให้มันสำเร็จอะรอมาตั้งแต่ปี67เนาะเมษาก็เฟลมาแล้วนะไม่สอบจ้อยนะพอมาตุลาเนี่ยนะมันสอบแน่นอนนะแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะช้านิดนึงนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะช้านิดนึงเพราะว่ามันอยู่ในช่วงของการปรับย้ายใช่ไหมฮะแล้วก็ว่าด้วยเรื่องของอัตราที่เกษียณไปนะฮะเพราะนั้นสอบแน่นอน นะพอสอบแน่นอนเนี่ยพวกเราก็จะต้องไฟนะไฟแน่นอนเหมือนกันแหละนะครับในข้อ51เนี่ย เขาบอกว่าไง เขานำมาด้วยคำว่าแผนปฏิบัติการด้านการศึกษาได้ดำเนินการแล้วเสร็จแล้ว เราจะต้องรายงานใช่ไหมเราจะต้องรายงานสิ่งใดเป็นขั้นตอนสำคัญที่สุด ท่านต้องรายงานผลนะคำถามมันบอกเลยฮะท่านต้องรายงานผล อะไรเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการรายงานผล อะไรเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการรายงานผลถูกไหมเพราะนั้นข้อสอบก็ถามแบบนี้สิ่งที่เขาต้องการวัดสมรรถนะของผู้บริหารคือการติดตามและประเมินผล สมรรถนะในด้านการติดตามและการประเมินผลนะฮะเขาต้องการทราบตัวนี้เพราะนั้นพอเขาต้องการทราบตัวนี้ปุ๊บเนี่ยพวกเราจะต้องตอบไปได้ว่าเอ้ยอะไรอ่ะใช่ไหมฮะรอให้ดำเนินการใหม่เลยไหมไม่เอา จัดกิจกรรมไม่ดูผลลัพธ์ไม่เอาไม่วิเคราะห์ไม่เอาพวกเราจะเห็นคำว่าอะไรฮะพวกเราจะเห็นคำว่าไม่ ไม่ แล้วก็ไปใหม่ซะอย่างเงี้ย มันเป็นการปฏิเสธอ่ะ มันเป็นการปฏิเสธ นะฮะซึ่งเป็นคำตอบที่ไม่ได้เลยแหละ นะไปปฏิเสธไม่ได้เพราะเราต้องรายงานเราทำงานเสร็จแล้วเราต้องรายงานถูกไหมเพราะนั้นเราไม่วิเคราะห์ไม่ดูผลลัพธ์ หรือปฏิเสธโดยการไปทำงานใหม่เลยไม่ได้ฮะเพราะฉะนั้นคำตอบในข้อ51จึงเป็นข้อกอไก่ครับรายงานผลตามตัวชี้วัดนะพวกเราฮะรายงานผลตามตัวชี้วัดนะจำให้ดีนะจำให้ดีนะครับต่อมาในข้อต่อมา ก่อนจะไปข้อต่อไปอาจารย์โน้ตมีของเล่นให้เราอีกแล้วเห็นไหม สรุปให้เราอีกแล้ว นะตารางสรุปผลการวิเคราะห์สมรรถนะอปท.ในแผนระดับ 1-3 อาจารย์โน้ตใส่ให้หมดเลยเห็นไหมฮะระดับ 1 ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีเนี่ยเป็นแผนระยะยาวเป็นกรอบในการจัดทำแผนต่างๆมีตัวอย่างให้มีสมรรถนะที่ต้องการวัดผู้บริหารโดยเฉพาะใครที่สอบผอ.กองสูงปลัดสูงอะไรเงี้ยจะต้องอ่านในเรื่องของการวางแผนเชิงกลยุทธ์นะก็ต้องไปดูว่าแผนระยะยาวมันคืออะไรใช่ไหมฮะแต่ถ้าเป็นแผนระดับ2เนี่ยเป็นแผนแม่บทแผนปฏิบัติการแผนพัฒนาเศรษฐกิจนะไม่ใช่แผนปฏิบัติการแผนปฏิรูปนะฮะแล้วก็นโยแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติอย่างเงี้ยนะอันนี้มันจะเป็นแผนที่เชื่อมยุทธศาสตร์สู่การปฏิบัตินะซึ่งเป็นแผนระยะกลางนะฮะสมรรถนะที่เขาต้องการวัดผู้บริหารก็คือการเชื่อมโยงนโยบายไปสู่การปฏิบัตินะ policy to plan นะครับส่วนแผนระดับที่3เนี่ยเป็นแผนปฏิบัติการเลย action plan อันนี้เราต้องทำเป็นประจำทุกปี เราก็จะเอาไอ้เหตุผลของการทำแผนปฏิบัติการเนี่ยไป OD หน่วยงานของพวกเรา นะฮะจริงๆก็ไปม่วนซื่นกันซื่อๆนี่แหละนะงานมันไม่ได้หรอกนะไปสนุกก็ไปสนุกโลดอาจารย์โนตว่านะจะไปสนุกก็ไปสนุกเลยไม่ต้องไปหอบงานไปทำไม่ต้อง นะเพราะนั้นแผนระดับที่3เนี่ยเขาเรียกว่าแผนปฏิบัติการ สมรรถนะที่ต้องการวัดเราก็คือการจัดโครงการใช่ไหม operational นะฝนเริ่มมาอีกแล้วได้ยินเสียงฝนไหมฮะ มันตั้งแต่ตี 3เลยนะฮะที่บ้านอาจารย์โนตเนี่ย นะอยู่ชั้น ที่มันติดกับหลังคาแล้วมันก็เสียงมันก็จะดังหน่อย นะฮะเสียงก็จะดังหน่อยเหตุที่มาช้าเนี่ยเพราะว่า ไมค์อาจารย์โนตไม่ได้แยกเสียงอะไรออก <laughs> นะไม่ได้เอาขนาดนั้นนะฮะเอาละข้อต่อมาข้อที่52ฮะข้อที่52ท่านได้รับมอบหมายให้จัดทำโครงการสนับสนุนอปท.ในการยกระดับการบริการสาธารณะตามวิสัยทัศน์ มีวิสัยทัศน์เขาว่ายังไงส่งเสริมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้มีความเป็นเลิศในการจัดบริการสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนในท้องถิ่นสิ่งแรกที่ท่านควรพิจารณาคืออะไร กอไก่กำหนดกิจกรรมโดยไม่ดูนโยบายของกรมอันนี้เป็นไปได้ไหมฮะตัดทิ้งได้เลยเนาะขอไข่ศึกษาวิสัยทัศน์และพันธกิจของกรมเพื่อระบุบทบาทของหน่วยงานตนเอง คอควายลงมือดำเนินโครงการทันที หรืององูจัดประชุมฝ่ายบริหารโดยไม่เชื่อมโยงวิสัยทัศน์ ใครที่ทราบคำตอบในข้อ52พวกเราส่งคำตอบในข้อ52นะฮะ ครูโบสวัสดีนะฮะครูจิรชยาว่าที่ท่านรองผอ.โรงเรียนใช่ไหมนะคุณมะนาวนะครับคุณเมธินีคือถ้าใครได้เข้ามาแล้วเนี่ยนะทักทายกันเข้ามากดไลค์กดแชร์ไปที่หน้าเพจตัวเองหน้า Facebook ตัวเองแล้วก็ตอบคำถามด้วยตัวเอง นะลองตอบคำถามเข้ามานะครับลองตอบคำถามเข้ามาไม่ตอบอาจารย์โน้ตจะไม่รู้เด้ ว่าพวกเราตอบอะไรมาแบบไหนแล้วจะช่วยอธิบายให้ฟังได้ยังไงนะเพราะนั้นสิ่งที่พวกเราตอบมาเนี่ยมันจะทำให้อาจารย์โน้ตได้ขยายความได้อธิบายได้ชัดขึ้น นะได้อธิบายได้ชัดขึ้นนะครับเหมือนเดิมเวลาที่พวกเราฟังอาจารย์โน้ตอะนะพวกเราก็ดูจอ นะเราก็ไปอ่านโจทย์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ท่านได้รับมอบหมายให้จัดทำโครงการสนับสนุนอปท.ในการยกระดับบริการสาธารณะตามวิสัยทัศน์ตัวนี้ มัน intro มาทางนั้นเลยฮะ 2-3 บรรทัดเนี่ย สิ่งที่เขาถามเรามันอยู่ตรงไหนเนี่ย สิ่งแรกที่ท่านควรพิจารณาคืออะไร ตอนนี้เราจะต้องรู้เนาะ ว่าเราได้ทำโครงการสนับสนุนกรม เพราะฉะนั้นเราอยู่ตรงกลางเราอยู่ตรงกลางหมายถึงว่าเราจะต้องเอายุทธศาสตร์เอาวิสัยทัศน์เอาพันธกิจที่กรมกำหนดเนี่ย ลงมาเขียนเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติในท้องถิ่น เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยู่ตรงกลางนะเป็นโซ่ข้อกลาง ในการที่จะเชื่อมระดับบนกับระดับล่างเข้าหากัน นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องรู้เนี่ยอ่ะสมรรถนะก่อนดีกว่า สมรรถนะที่เขาต้องการวัดเราในข้อที่52เนี่ยเขาต้องการวัดสมรรถนะเชิงยุทธศาสตร์เป็นการเชื่อมโยงเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์นะพวกเราฮะเป็นการเชื่อมโยงเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์เพราะฉะนั้นพอเขาถามว่าเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ของเราเนี่ย นะคืออะไรคือการเชื่อม นะนโยบายเอ่ยพันธกิจเอ่ยวิสัยทัศน์เอ่ยของกรมที่อยู่หน่วยเหนือเราอะนะเพื่อที่จะเอามาเขียนล้อกันทำให้เกิดการปฏิบัติ ให้ได้ นะเพราะนั้นคำตอบในข้อ52เนี่ยนะพอเราไปดูปุ๊บเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ดูนโยบายของกรมเลยได้ไหมฮะไม่ดูนโยบายของกรมเลยได้ไหมมันไม่ได้เนาะมันไม่ได้ นะฮะมันไม่ได้นะครับหรือจะไปสวดลวดเนี่ยดำเนินการทำทุกทันทีเลยไม่ได้ฮะไม่ใช่นะพวกเราจะไปดำเนินการเลยไม่ได้ใช่ไหมฮะจะไปทำโครงการเลยไม่ได้เพราะนั้นอ๋อนี่ข้ององูที่มันไม่ได้อีกเนี่ยคือคำว่าอะไรครับเนี่ยไม่เชื่อมวิสัยทัศน์ไม่ได้เพราะนั้นคำตอบมันเลยมีข้อเดียวเลยฮะคำตอบเลยมีข้อเดียวเลยตอบข้อไหนตอบข้อขอไข่ครับต้องศึกษาวิสัยทัศน์และพันธกิจของกรมก่อนเพื่อระบุ บทบาทหน่วยงานของตนเองนะเพราะนั้นคำตอบข้อ52ก็คือข้อคอควาย ต่อมาข้อที่53ครับโครงการของท่านมุ่งเน้นการส่งเสริมอปท.ให้บริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลท่านควรออกแบบกิจกรรมอย่างไรเพื่อให้สอดคล้องกับประเด็นยุทธศาสตร์กอไก่จัดกิจกรรมอบรมบุคลากรให้เข้าใจหลักธรรมาภิบาลขอไข่ดำเนินโครงการโดยไม่ต้องคำนึงถึงความโปร่งใส คอควายเพิ่มงบประมาณเพื่อซื้ออุปกรณ์เท่านั้นหรืององูจัดกิจกรรมเชิงทฤษฎีโดยไม่ลงมือปฏิบัติ ใครที่ทราบคำตอบในข้อ53พวกเราส่งคำตอบข้อ53นะฮะ ส่งเข้ามาเนาะส่งเข้ามาเนาะจริงๆอ่ะถ้าพวกเรามาฟังแบบเต็มๆอ่ะไม่มาพอกระท่อนกระแท่นกระเทินเพราะว่าในแต่ละเช้าเนี่ยนะฮะ มันมีภารกิจกันทุกคนนะเนาะนะมันมีภารกิจกันทุกคนเพราะนั้นมันก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของเวลานะในเรื่องของเวลา นะเพราะนั้นวันที่11ถึง13เนี่ยก็เลยอยากจะให้พวกเราเนี่ยได้เข้ามานะได้เข้ามาติวนะครับนะฮะได้เข้ามาติวนะครับ สำหรับคำตอบในข้อ53เนี่ยโครงการของท่านไปมุ่งเน้นการส่งเสริมอบต.ให้บริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลเนี่ยไอ้แค่คำว่าหลักธรรมาภิบาลเนี่ยถามพวกเราเนี่ยมีกี่ข้อ มีกี่ข้อฮะหลักธรรมาภิบาล มีอยู่6ข้อถูกไหม ข้อแรกคืออะไร เวลาที่เขาเขียนอะไรเนี่ยเขาจะเรียงลำดับความสำคัญ ข้อแรกที่มันมีความสำคัญก็คือหลักนิติหลักกฎหมายเพราะฉะนั้นเวลาที่พวกเราจะทำอะไรต้องยึดกติกากลาง นะต้องยึดกติกากลางต้องปฏิบัติตามกฎหมายไม่ปฏิบัติตามกฎหมายไม่ได้นะไม่ปฏิบัติตามกฎหมายไม่ได้นะครับท่านควรออกแบบกิจกรรมอย่างไรเพื่อให้สอดคล้องกับประเด็นยุทธศาสตร์เขาถามว่าเราจะออกแบบกิจกรรมยังไงเพื่อให้ไปสอดคล้องกับประเด็นยุทธศาสตร์ เพราะนั้นคำตอบในข้อ53เนี่ยสิ่งที่เขาจะต้องการวัดสมรรถนะของพวกเราเนี่ยนะเขาต้องการวัดสมรรถนะในเรื่องไหนฮะ ใครทราบ เขาต้องการวัด สมรรถนะในเรื่องไหนนี่ไง นะเขาต้องการวัดสมรรถนะย่อย ในการออกแบบแผนงานเชิงระบบและก็ยั่งยืนด้วยเห็นไหมฮะอันนี้ก็ยังอยู่ในสมรรถนะที่1อยู่นะเราต้องสอบ4สมรรถนะนะครับอันนี้ยังอยู่ในสมรรถนะแผนงานอยู่เลยนะเพราะฉะนั้นสมรรถนะย่อยที่อยู่ในสมรรถนะแผนงานเนี่ยเป็นการออกแบบแผนงานเชิงระบบแล้วก็ยั่งยืน เพราะฉะนั้น เห็นไหมฮะพวกเราอย่างนี้ก็ได้เวลาที่พวกเราไปทำข้อสอบอะพยายามดูอะไรที่มัน ไม่ใช่อะมัน มิด concept อะอย่างไม่ลงมือปฏิบัติในข้ององูเนี่ยได้ไหมขอไข่ไม่ต้องคำนึงถึงความโปร่งใสได้ไหมเห็นไหมฮะแบบนี้คือมันไม่ได้ไง แบบนี้คือมันไม่ได้ไงนะเพราะนั้นถ้าจะให้เลือกเนี่ยมันก็จะมีอยู่2ตัวมีกอไก่กับคอควาย ใช่ไหมฮะแต่เขาถามว่าเราจะออกแบบยังไง นะเราจะออกแบบยังไงเพราะนั้นถ้าออกแบบคือการดีไซน์อ่ะเหมือนเขาถามว่าจะทำส้มตำยังไงเราก็ต้องอธิบายว่าอันดับแรกต้องใส่พริกกระเทียมเข้าไปโขลกให้มันละเอียดก่อนนะพอหยาบๆไม่ต้องถึงกับละเอียดใส่มะละกอปรุงรสอะไรก็ว่ากันไปอันนั้นก็คือการออกแบบนะฮะวิธีการนะแต่พอมาถึงคอควายเนี่ยเพิ่มงบประมาณซื้ออุปกรณ์เท่านั้นเนี่ยอันนี้มันไม่ได้เป็นวิธีการ เพิ่มงบซื้ออุปกรณ์เป็นการแก้ปัญหา ใช่ไหมฮะเป็นการดำเนินการละนะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการในข้อ53เนี่ยก็คือข้อกอไก่จัดกิจกรรมอบรมบุคลากรให้เข้าใจหลักธรรมาภิบาลนะ ถูกไหมเราต้องจัดอบรมเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เราดีไซน์นะครับเป็นกิจกรรมที่เราดีไซน์เห็นไหมมันก็ไม่ได้ยากอ่ะเอาจริงๆสมรรถนะเนี่ย กรอบมันกว้างก็จริงแต่มันไม่ได้ยากนะพวกเราฮะกรอบมันกว้างแต่มันไม่ได้ยากนะเพราะนั้นเริ่มต้นอ่านได้ไหมได้ นะได้นะครับเพียงแต่ว่าพวกเราเนี่ยยัง ไม่รู้เนาะมันยังไม่ชินกับการที่จะต้องตื่นมาอ่านหนังสือ มันยังไม่ชินกับการที่เราจะต้องอ่านหนังสือในทุกๆวัน เรายังชินกับการไปทำงานในวิถีเดิม แล้วกลับมาทำภารกิจแล้วก็นอนแล้วก็ไปในตอนเช้าแล้วก็กลับมานอนแล้วก็ไปในตอนเช้าพวกเรายังคงใช้กิจวัตรแบบนั้นอยู่ ในขณะเดียวกันเวลามันกลืนเราครับเวลามันกลืนทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะนั้นสิ่งที่มันควรจะต้อง ได้มาจากการเสียเวลาไป คือประโยชน์ จากการดำเนินชีวิต คือประโยชน์จากการดำเนินชีวิตเราก็ต้องมาดูว่าในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยเวลาที่เราเสียไปแล้วเนี่ยมันได้อะไรกลับคืนมา ใช่ไหมครับเพราะนั้นการที่พวกเรานอนไปเนี่ยมันเป็นการฟื้นฟูร่างกายนะให้มีพละกำลังกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสติปัญญาของพวกเราเนี่ยมันก็จะต้องเพิ่มเติมเข้าไป นะฮะเพราะนั้นอาจารย์นกก็จะมี concept ว่าเราไม่ควรใช้ชีวิต แบบทิ้งเวลาโดยเสียเปล่าโดยที่ไม่ได้ประโยชน์อะไรกลับคืนมา อาจารย์โนตจะไม่ยอมทำในเรื่องพวกนั้นนะเพราะนั้นก็เลยอยากจะให้พวกเราเนี่ยตื่นมาตอนเช้าเนาะ บางทีพวกเราก็ติดโลกโซเชียลอะนะเล่นมือถือวันหนึ่งวันหนึ่งได้4ชั่วโมง5ชั่วโมงเลยนะไปดู TikTok บ้างเล่น LINE บ้างเล่น Facebook บ้าง พวกเราเสียเวลากับสิ่งเหล่านั้นไป สิ่งนั้นน่ะมันสร้างได้แค่ความบันเทิง นะมันสร้างได้แค่ความบันเทิงนะครับในการที่พวกเราจะไปเล่นสื่อโซเชียลอะนะฮะแต่คำว่าประเทืองปัญญามันไม่มีนะครับเพราะนั้นอยากจะกระตุ้นเนาะ รู้ทั้งรู้ว่าจะมีการสอบรู้ทั้งรู้ว่าตัวเองอยากก้าวหน้าแต่ถ้าวันนี้พวกเราไม่ทำในสิ่งที่จะอยากให้มันเกิดขึ้นในอนาคต มันเสียเวลามันเสียเวลานะครับเพราะฉะนั้นวันที่ 11 ถึง 13 สายการศึกษาทั้งหลายนะหัวหน้าฝ่ายผอ.กอง รองผอ.และก็ผอ.สถานศึกษาสายการศึกษาเนี่ย 11 ถึง 13 มาเจอกันที่ชัยภูมิ โดยในวันที่ 11 12 เนี่ยจะเป็นการติวเข้มในส่วนของหัวหน้าฝ่ายและรองผอ.สถานศึกษา แล้วก็กฎหมายเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 เลย 11 ถึง 13 เนี่ยจะเป็นการติวสมรรถนะ แล้วก็กฎหมายให้กับใครที่จะสอบผอ.กองการศึกษาและผอ.สถานศึกษา เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนยังไม่รู้ว่าจะไปยังไงตัดสินใจไม่ได้สแกนสอบถามได้ครับจะมีทางทีมงานเนี่ยรอ ให้ข้อมูลอยู่ ในขณะเดียวกันฝั่งสกลนครอุดรธานีเดี๋ยวทีมงานสกลนครคุณภาพเดี๋ยวรอทางนั้นว่างก่อนตอนนี้กำลังติดงบอยู่ นะฮะก็เลยไม่สามารถนะฮะไม่สามารถจะกำหนดระยะเวลาให้ได้นะเพราะฉะนั้นมันกระชั้นเข้ามานะครับมันกระชั้นเข้ามานะตอนนี้ที่พวกเราทำได้ก็คือต้องอ่านหนังสือทีนี้ไม่มีหนังสืออ่านทำยังไงก็ไปหาอ่านนะไปหาซื้อมาไปร้านหนังสือไปศูนย์หนังสือ นะฮะหรือถ้าอยากได้หนังสือของอาจารย์โน้ตเนี่ยที่โฟกัสข้อสอบย้อนหลังให้แล้วเนี่ยนะรายละเอียดตามนี้เลยอย่างที่พวกเราได้เข้ามาติวนี่แหละก็เข้ามาติวกับอาจารย์โน้ต ก็เข้ามาติวกับอาจารย์โน้ตบางคนว่าเอ๊ะมาติวหน้าเพจแล้วมันไม่มีกลุ่มปิดไม่มันสาธารณะเกินไปไหมไม่หรอกฮะพวกเราติวกับอาจารย์โน้ตยังไงพวกเราก็จะได้เอกสารได้มากกว่าคนที่นั่งฟังเฉยๆกันแล้วกัน นะเพราะนั้นแล้วก็อยากจะเอื้อนะอยากจะเอื้ออยากจะให้ความรู้เป็นวิทยาทานผ่านยังหน้าเพจอาจารย์โน้ตติวเตอร์นะครับเพราะนั้นพวกเราเข้ามาแล้วเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลย นะกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยเนี่ยผมยังชื่นชมนะ หลายๆคนนะอย่างคุณกันทิราอย่างเงี้ยเข้ามาเป็นประจำเลยจะเห็นบ่อยๆคุณอุมาพรอย่างเงี้ยนะฮะจะเข้ามาบ่อยๆคุณครูโบเนี่ยว่าที่รองผอ.สังกัดท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาบ่อยๆนะอาจารย์โน้ตจะเห็นบุคคลเหล่านี้เข้ามาบ่อยๆนะส่วนคนอื่นๆก็อาจจะเที่ยวมาบ้างจรมาบ้าง นะอาจจะยังไม่สั่งบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่าเห็นประจำเลยก็จะเห็นบุคคลเหล่านี้เพราะนั้นก็จะเชื่อมั่นนะอาจารย์โน้ตก็จะปักหมุดรอดูว่าผลจากการที่ปฏิบัติกิจอย่างสม่ำเสมอเนี่ย ปลายทางจะเป็นยังไง เนาะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนนะครับอย่าเนิบช้าชีวิตมันต้องเดินไปข้างหน้าเวลาคือสิ่งที่กลืนกินขอให้พวกเราได้ตั้งใจทำอะไรไปแล้วต้องได้กลับคืนมาลงทุนไปแล้วแล้วมันไม่ได้ผลประกอบการน่ะอย่าทำเสียทั้งเวลาเสียทั้งขวัญกำลังใจเสียทั้งปัจจัยที่เรามีด้วยนะครับเพราะนั้นเวลาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีค่ามากเลยนะอาจารย์โน้ตจะย้ำเรื่องของเวลาเนี่ยอะไรที่หยิบจับอะไรที่ทำได้ให้ทำก่อนที่ถึงเวลาจะอยากทำแล้วมันไม่ได้ เนาะมันเป็นสัจธรรมเลยง่ายๆตอนเป็นเด็ก อยากจะไปเที่ยวอ่ะ มันไปไม่ได้เพราะมันไม่มีเงิน มีแรงมีเวลาแต่ไม่มีเงิน โตขึ้นมาทำงานอ่ะเนาะ มันอยากไปเที่ยวมันไปไม่ได้ เพราะอะไรมันมีเงินมีกำลังแต่มันไม่มีเวลา พอโตขึ้นไปแก่ตัวเกษียณเป็นไงครับจะไปเที่ยว มีทั้งเงิน มีทั้งเวลาแต่มันไม่มีกำลัง สามสิ่งนี้ครับ เอามาสะท้อนคิด ปรับสมดุลชีวิต ให้มันไปถึงปลายทางได้อย่างสง่างามและสดใสเนาะฝาก นะครับฝากนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ 6 โมงกับอีก10 นาทีละ นะต้องขออนุญาตนะครับต้องขออนุญาตเพราะว่าเดินทางไปทำงานที่ทำงานกับบ้านนะไกลกันนะครับเข้าใจว่าพวกเราก็จะเริ่มต้นในการทำงานแหละเนาะอย่าลืมเนาะเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยสิ่งดีๆทุกอย่างมันย่อมดีนะครับก็อย่าลืมใส่บาตรด้วยพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าไม่ว่าข่าวพระศาสนาจะเป็นยังไงกันแล้วแต่นะจะไม่มีวันเสื่อมไป นะฮะสิ่งที่มันเสื่อมไปก็คือจิตใจของคนเรานี่แหละที่มันเสื่อมไปนะครับเพราะนั้นก็ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาทำหน้าที่เป็นพุทธมามกะที่ดีนะครับเริ่มต้นชีวิตดีทุกอย่างดีนะครับเอาละสำหรับเช้าวันนี้แพ้เป็นถ่านผ่านเป็นเพชรไม่ถึงก็ต้องเขย่งไม่เก่งก็ต้องขยันไม่มีความสำเร็จใดที่ไม่ผ่านความเจ็บปวดวันนี้อาจจะเหนื่อยจะล้าบ้างธรรมดาครับเพชรเม็ดงามต้องผ่านการเจียระไนขอให้พวกเราสู้กันต่อไปปลายทางรอเราอยู่นะครับทำทุกวันให้มีประโยชน์ทำทุกวันให้มีค่าแล้วอนาคตจะสดใสเองสำหรับเช้านี้สวัสดีครับ